นั่งรอสามีพี่น้อง นั่งรอสามีไปเอางาน บ่ขึ้นไปนำเพิ่นบ่ขึ้นไปไอ้บนตึก ก็เลย ถือโอกาส ซื้อทุเรียนมานั่งกินรอเขา อยู่ร้อยเอ็ดพี่น้อง มากินทุเรียนนำกัน แดดแดดพี่น้องเอ้ย โรบินสันร้อยเอ็ด เพราะว่าสามีเพิ่นไปส่งไอ้ชิ้นงานอยู่ไอ้คลินิกอยู่บนตึกเลยบ่ได้ขึ้นไปนำเพิ่น เบิ่งท้องฟ้าเนี่ยพี่น้องเอ้ย แดดแดดแดดคักแดดแน่ แดดหลาย แพง ทุเรียนแพงแพง 4 ชิ้น 400เละแล้วนี่ ถ้าเฮาเอาอันกรอบนอกนุ่มในแม่นบ่ กินแบบว่าเคี้ยวกรุบกรุบกรุบ ชิ้นหนึ่ง เท่ากับนี่ล่ะ เท่ากับนี่ล่ะ ประมาณ2 เม็ด480เพราะว่าแม่น380ก็เลยมาเลือกเอาตัวนี้มันสิเนื้อมันสิยุ่ยเนี่ยจักหน่อย ราคา300 บาท โอ้ราคา400มันได้4 ชิ้น คนกินพี่น้อง เพราะว่ามันได้หลายกว่ากัน เละตุ้มเป๊ะบาดนี้ ปักขึ้นรถไปบัดสิสามีเพราะว่าสามีว่ามัก ผัดสิจ่มให้กันอีก ก่อนสิขึ้นรถก็สิล้างมือซะก่อน เละหลาย โดนฮอดนิ้ว <laughs> เหลืออยู่2 เม็ดเอาไว้กินมื้อแลง ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน กรอบนอกนุ่มในว่าซ่าน บัดมากินบัดสิเละๆจังหน่อย รอสามีสักหน่อยพี่น้อง เลยถ่ายบริเวณ ให้เบิ่ง รถหลายหลายพุ่น บ่ได้มาเที่ยวร้อยเอ็ด มาแถวนี้ก็น่าสิฮู้เนาะ ฮ้อนเด้อพี่น้องมื้อนี้ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ คันที่จริงคันบ่กินทุเรียนก็สิขึ้นไปนำล่ะมันฮ้อนบ่อยากอยู่ข้างนอกพี่น้อง พอดีบังเอิญอยากกินทุเรียนเลยบ่ได้ขึ้นไปข้างบน มื้อนี้คนมาโรบินสันหลายๆ ทางเข้า ทางเข้า อันนี้เป็นร่องน้ำนะนี่เนาะ กาฬสินธุ์ 49 สารคาม 42 กรุงเทพ 493 ปาด เบิ่งแหน่ ผู้ใดก็เข้าโรบินสัน เข้าโรบินสัน คือนานมาแถวว่าเนาะ ฮ้อนแท้เนาะ สตาร์ทรถรอก็บ่ไหวพี่น้อง มันได้ ต้องให้พักเครื่องมั่ง เพราะว่าปกติข่อยบ่ค่อย <coughs> ลงจากรถ ข่อยนั่งอยู่ในหั้น เอา กินบ่
ตัวว่าตัวสิกินบ่
ข่อยกินแล้วสองเม็ด คันบ่คิดว่าจ่งไว้ให้เจ้า บ่คิดว่าจ่งไว้เจ้า ข่อยก็ซัดซั่นแล้ว คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ